ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Infinite Magicraid นะครับซึ่งตอนนี้เขามีภาษาไทยแล้วนะครับสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมาในแนว Turn-Based กราฟิกดูดีอลังการงานสร้างมากๆ สไตล์ฝรั่งนะครับไม่ใช่สไตล์อนิเมะซึ่งตัวเกมเนี่ยมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการสำรวจแผนที่การ PVP กับผู้เล่นอื่น การตีบอส และยังมีdungeon กิจกรรมประจำวันอีกเพียบเลยนะครับเราจะได้ฟาร์มทรัพยากรไปทำการอัปเกรดตัวละคร แล้วก็ตะลุยผจญภัยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้เขามีสโลแกนด้วยนะครับว่าเล่นเพื่อสังหารหรือว่า Play to Slay นั่นเองครับ โดยในเกมนี้บอกเล่าเรื่องของกลุ่มฮีโร่ของพวกเราเนี่ยแหละครับที่ออกเดินทางไปต่อสู้กับกลุ่มต่างๆ ไปทำลายองค์กรชั่วร้ายที่เขาจะยึดครองโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งฮีโร่ของเกมนี้เนี่ยมีเป็นร้อยๆตัวเลยนะ แล้วก็โมเดลตามที่เห็นเลยคือมาในแนว3มิติคุณภาพค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็มีเผ่าพันธุ์หรือว่ากลุ่มอยู่เป็นจำนวนมากครับ คือมี 10 10 กลุ่มอ่ะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถเฉพาะทางไม่เหมือนกันด้วย ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมมีภาษาไทยด้วยนะ ใครสนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ นอกจากนี้เขายังมีการจัดกิจกรรมอีกมากมายครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับของฟรีจากการลงทะเบียนล่วงหน้า 1 ล้านคนนะครับ กิจกรรม Star Challenge นะครับ ชิงรางวัล 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้ง่ายๆทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อัปโหลดบน YouTube ตามกติกาที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันละกันเผื่อคนสนใจ แล้วก็item code นะครับ เช่น IM777 นะครับ ก็เอาไปใส่ได้ในเกม ก็จะได้รับพวกเงินแล้วก็ทรัพยากรต่างๆ เพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการแจกตัวละครฟรีๆด้วยนะครับในภารกิจท้าทายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำภารกิจครบตามที่เขากำหนดนะครับ จะได้รับน้องสเปซไปเลยครับ ก็คือเป็นสายสนับสนุน heal ได้นะครับ มีทั้ง buff debuff ใครที่ขาดพระอยู่แล้วก็น้องคนนี้ใช้ได้เลยครับ ดูดีมาก เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามา login ทุกวันครบ 14 วันนะครับ ได้รับน้องมาการิต้าไปเลยครับ ถือเคียวสุดโหดหน้าตาดูดี สวดทรงองค์เอวผ่านหมดนะครับ และมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีมากกว่านี้อีกเพียบเลยครับ ตีเป็นรางวัลรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐอีกนะ ใครที่สนใจแล้วก็ Download ได้เลยณบัดนี้ครับ รอบการต่อสู้นะครับจะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างกับขวาล่างของหน้าจอเลยนะครับก็ไปดูด้านขวาล่างก่อนครับ อันนี้คือเป็นแผนที่โลกนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้นะครับก็คือประจนภัยไปตามด่านเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะมีทั้งหมด 12 ด่านใช่ไหมแต่เมื่อท่านผู้ชมผ่านด่าน 12 เนี่ยระดับความยากขั้นสูงก็จะเปิดขึ้นมาครับดูด้านซ้ายล่างก็ได้นะครับหัวผมมันน่าจะบังอยู่ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีถึง 4 ระดับเลยนะเรียกได้ว่าเล่นกันได้ยาวๆฟาร์มกันได้กันมันๆเลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างลง dungeon ให้ดูสัก dungeon หนึ่งกันแล้วกันนะครับอ่ะลงเลยก็แล้วกันเนาะซึ่งการลง dungeon เนี่ยแน่นอนท่านผู้ชมจะต้องทำการจัดทีมก่อนนะครับเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงนะฮะว่าตัวละครที่จัดมาเนี่ยเป็นสายอะไรแล้วก็ได้รับโบนัสหรือเปล่าแล้วก็ต้องดูฝั่งศัตรูด้วยว่าศัตรูเขาเป็นธาตุอะไรเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบแพ้ทางและก็ชนะทางอยู่ด้วยครับโดยก็ตามสีเลยเห็นไหมแดงชนะฟ้าฟ้าชนะเขียวเขียวชนะแดงนะครับแล้วก็สีทองหรือว่าสีเหลืองเนี่ยจะไม่แพ้ไม่ชนะใครครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปต่อสู้ได้เลยนะครับทีนี้การต่อสู้จะมี2สีเห็นไหมครับก็คือมีพลังงานที่มันเป็นรูปสายฟ้าสีเหลืองกับสีม่วงสีเหลืองนี่คือลงไปสู้ธรรมดาครับส่วนที่เป็นสีม่วงเนี่ยมันคือจะเป็นลักษณะของการปล่อยบอทเราก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะปล่อยบอทกี่รอบแล้วก็จะเก็บของอะไรบ้างนู่นนั่นนี่เห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายดี สำหรับการต่อสู้นะครับก็จะเป็นแบบ Turn-Based เลยนะครับก็คือจะมี skill อยู่ด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ดูหัวของศัตรูครับมันจะมีเหมือนกับสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเราแพ้ทางหรือชนะทางเขาถ้าขึ้นเป็นสีเขียวให้รีบตีเลยนะเพราะนั่นคือเราชนะทางเขานั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีแบบส้มๆเหลืองๆอย่างนี้ก็คือจะไม่ชนะทางหรือแพ้ทางนั่นเองทีนี้ skill บางคนอาจจะลืมใช่ไหมครับว่าท่าไหนทำอะไรได้เรากดค้างดูได้นะครับมันจะมีบอกว่าเป็น skill เกี่ยวกับอะไรนะฮะส่วนตัว P นี่คือเป็น passive ไม่ต้องกดใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแต่ละ turn เราจะใช้ท่าอะไรนู่นนั่นนี่นะครับ เห็นไหมติด cri ไปโคตรแรงครับ 80,000 เลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่ลองดูตัวนี้สิตัวนี้คือเป็นการ buff ให้กับฝ่ายเราเองเนาะกันเดี๋ยวเปลี่ยนมาฝั่งนี้ดีกว่านี่ไงเห็นไหมครับสีเขียวคือมันแพ้เราสีแดงคือเราตีไม่ชนะนะครับ แต่ท่านี้เป็นท่าหมู่ครับผม มีติด stun ด้วยเห็นไหมครับส่วนถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเล่นเองนะครับด้านซ้ายล่างของหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีตัวของ auto นะครับแล้วก็เร่งความเร็วสูงสุดคือคูณ4เลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดคูณ4ให้ดูเลยกันแล้วกันเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างประหยัดเวลาในการเล่นนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าด่านนี้เราผ่านแน่นอนอยู่แล้วก็ปล่อยบอทไปเลยก็ได้นะครับ นอกจากนี้เกมนี้มีระบบ Idle ด้วยนะดูด้านขวาล่างเห็นไหมเราสามารถมารับของรางวัลได้นะครับมันจะ stack เก็บไว้ให้เราได้12ชั่วโมงนะครับก็อย่าลืมมากดรับทะลุ12ชั่วโมงด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนการต่อสู้อื่นจะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างหรือว่าระบบ dungeon นั่นเองครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีหลายกิจกรรมมากๆนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วก็รวดเร็วก็แล้วกันอย่างเช่นวิหารแห่งกาลเวลานะครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการสำรวจ dungeon แก้ไขปริศนานะครับเพื่อที่จะรับรางวัลแล้วก็เปิดเนื้อเรื่องไปต่อด้วยนะคือบางทีเราไปลุยเนื้อเรื่องหลักต่อไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือจะต้องมาทำเหมือนแก้ไขปริศนาตรงนี้ก่อนอะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเล่นชิวๆนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นแบบต่อสู้ธรรมดาหมดเลยนะครับอย่างเช่นซากโบราณเผ่าคนแคระนะครับอันนี้คือสู้กับบอสนะครับมันก็จะ drop พวกอุปกรณ์ตามเซตต่างๆที่เห็นในรูปเลยครับ ส่วนนั้นต่อมาเป็นบอสกิลนะครับอันนี้คือต้องมีกิลก่อนนะถึงจะเข้าไปตีได้ต่อไปอเวจีแห่งสังกัดอันนี้คือเอาไว้ฟาร์มพวกสัญลักษณ์พวกนี้ครับคือสัญลักษณ์พวกนี้คือเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละคือตัวละครเกมนี้ก็มีหลายสายถูกไหมมาฟาร์มได้ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีภารกิจท้าทายตาสัญลักษณ์นะครับอันนี้คือจะได้รับมาเป็นคัมภีร์ก็ใช้ในการปลดล็อกความสามารถของตัวละครเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะตัวละครที่เลเวล100ขึ้นไปแล้วอ่ะ ต่อมาอันนี้คือหอคอยแห่งตราประทับนะครับซึ่งอันนี้มันจะตอบเป็นตราประจำธาตุเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นธาตุแสงเยอะอะไรเงี้ยก็ลง dungeon นี้เพื่อที่จะเอาหินไปอัปเกรดตัวละครธาตุแสงได้อะไรแบบนี้ครับส่วนบททดสอบผู้กล้าอันนี้ยังไม่เปิดขอข้ามนะครับแล้วก็อีกอันนึงผ่ามังกรอันนี้ก็สำคัญครับเพราะว่ามันเป็นไอเทมวัตถุดิบที่ใช้ในการเลื่อนขั้นของตัวละครนั่นเองครับก็คือเพิ่มดาวนั่นแหละสำคัญมาก นอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังมีระบบ arena ด้วยนะครับต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองครับช่วงแรกนี่ก็จะมี2อันด้วยกันต่างกันยังไงอันแรกนี่คือสู้แบบปาร์ตี้เดียวคือ5คนนะครับแล้วเราก็ไปท้าไฟได้เลยว่าเราจะไปบวกกับใครก็ดูพลังของฝั่งตรงข้ามด้วยนะอย่างพลังของผมเนี่ยประมาณแบบ 7-8 หมื่นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สามารถชนะพวกที่มันพลังเป็นแสนได้ก็อาจจะไปสู้กับคนอย่างเงี้ยนะใกล้เคียงกันนะครับไม่ห่างกันดีงั้นเดี๋ยวผมลองสู้ให้ดูเลยกันละกันว่าจะไหวไม่ไหว ซึ่ง arena ของเกมนี้เราเล่นเองก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดขี้เกียจเล่นก็ auto อย่างที่เห็นเลยนะครับคราวนี้ก็คือมาวัดกันที่พละกำลังแล้วนะครับแต่ผมแนะนำนะคือมันเป็น turn-based ไงการที่เราเล่นเองนะครับเราจะได้วาง skill หรือใช้ skill ให้มันเหมาะสมมากกว่าการปล่อย bot ไงครับอันนี้ก็สู้ๆกันละกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงปาร์ตี้อัปเกรดตัวละครมาใหม่อ่ะอย่าลืมมาตั้งทีมป้องกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอันดับเราจะร่วงรัวๆเนาะส่วนอีกอันนึงคือ arena ระดับสูงนะครับอันนี้คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้ตัวละครทั้งหมด15ตัวนะครับมาดูที่ป้องกันก่อนเหมือนเดิมเลยเขาจะให้เราจัดตี้ก่อนนะครับแบ่งเป็น15ตัวละครนะครับ3ปาร์ตี้ด้วยกันคือมันจะชนกันทีละปาร์ตี้ไงปาร์ตี้ที่1เราก็จะชนปาร์ตี้ที่1ของศัตรูพอเข้าใจเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครชนะ2ใน3ก็จะเป็นฝ่ายชนะการต่อสู้นั้นไปครับ แต่เนื่องจากว่าตัวละครของผมอ่ะคือเก่งกว่าฝั่งตรงข้ามทั้ง3ปาร์ตี้เลยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรครับจัดการแค่2ปาร์ตี้ก็จะจบแล้วนะฮะมาดูปาร์ตี้ที่2ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเลเวลผมสูงกว่าเขาเยอะเลยเขายังเหมือนกับว่าเพิ่งเปิดคอนเทนต์เนี้ยก็เลยส่งตัวละครเลเวลต่ำๆมาเห็นไหมครับว่าชนะ2ใน3ก็เพียงพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะทั้ง3ทีมนะครับเราจะได้รับแต้มมากกว่าชนะ2ทีมไงอันนี้ก็ไปพิจารณากันเองแล้วกัน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่านะครับซึ่งมันก็จะอยู่ที่ตรงกลางเมืองเลยครับระบบอธิษฐานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเปิดเรียงตู้เลยเนื่องจากผมมีเพชรมากพอในระดับหนึ่งแล้วนะครับตู้นี้คือจะเป็นตู้ที่เรียกได้ว่ามีแต่ตัวละครธรรมดาธรรมดานานๆนานๆจะหลุดตัว rare มาสักทีนะครับเพราะว่ามันเป็นเศษหินที่หาได้ง่ายครับแจกฟรีมาค่อนข้างเยอะเนาะ มาลุ้นกันไปครับผม อย่างที่เห็นนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวธรรมดานะผมเปิดไปรัวๆเลยเผื่อจะมีหลุดตัวสีม่วงมาสักตัวหนึ่ง ไม่มีจ้ะ ก็ไม่มี ได้สีน้ำเงินก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับตัวของอธิษฐานอันแรกเนี่ยสีน้ำเงินมาก็คุ้มแล้วนะโอ้นี่ไงนี่ไงพูดถึงสีม่วงสีม่วงหลุดมาตัวหนึ่งอันนี้คือเรียกได้ว่าเยี่ยมไปเลยครับผมคือมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ไงส่วนนั้นต่อมาอันนี้คือจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะได้รับตัวละครที่มีโอกาสได้สีทองด้วยนะครับสีม่วงก็จะได้เยอะหน่อยเนาะแล้วมันจะมีการันตีด้วยว่าอีกกี่ครั้งพูดผิดอีกกี่ครั้งเราจะได้ระดับสีทองนะครับงั้นก็เดี๋ยวเปิดเลยก็แล้วกันมีเปิดฟรีด้วยนะมาเปิดกันเองแล้วกันเขาจะมีให้เราแบบเปิดฟรีทุกวันด้วย มา สังเกตไหมว่าเป็นสีน้ำเงินอย่างต่ำนะครับแล้วก็มีสีม่วงที่ออกค่อนข้างง่ายครับถ้าเทียบกับตู้เมื่อกี้ครับ ขอสีทองบ่อยๆได้ไหม <laughs> ไม่อยากรอการันตีอ่ะแบบว่าเปิดปุ๊บสีทองก็3ใบอะไรเงี้ย <laughs> แต่ถ้าเกิดเราได้ตัวที่ไม่ได้เป็นระดับความแรงสูงๆไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเกมนี้เราใช้ตัวละครเยอะมากในการที่เราจะอัปเกรดตัวละครนะครับและแล้วในที่สุดผมก็โชคดีครับได้สีทองมานะครับยังไม่ถึงการันตีเลยนะครับได้ก่อนนะครับแล้วก็จากการที่เราเปิดทำให้เราทราบว่าเปิด150ครั้งนะครับจะการันตีสีทองแน่นอน1คนครับ โอเคทีนี้เรามาดูอีกตู้หนึ่งครับเป็นสีทองนะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสได้สีทองง่ายขึ้นไปใหญ่เลยนะครับอันนี้คือเปิด10ครั้งได้เลยนะครับมาลองดู ผมจะมีสีทองแน่นอนอีกหนึ่งคนที่นี่นะฮะ ดูดิขั้นต่ำเป็นสีม่วงเลยนะครับตู้นี้ มาสีทองที่ว่าคือใครงอหล่อเหลาหล่อเหลา อีกกำลังจะพูดว่าอีกใบไปสิแต่ไม่ได้แล้วครับ <laughs> โอเคครับก็ตู้นี้ดีสุดเลยเนาะได้สีม่วงเป็นอย่างต่ำครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นตู้กิจกรรมครับน่าเสียดายครับผมมีหินนะแต่ว่ามันยังไม่มาไงก็รอกันต่อไปกันละกัน โอเคทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครกันละกันครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคลิกบริเวณฮีโร่ได้เลยนะครับเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วครับก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยครับว่าจะอัปเกรดใครนะฮะเมื่อเราเลือกได้แล้วดูด้านขวาครับอันนี้คือการอัปเกรดเลเวลนะครับนี่ไงคลิกเข้าไปได้เลยนะครับการอัปเกรดก็ค่อนข้างสะดวกสบายครับจะกดทีละเลเวลก็ได้นะครับหรือว่าเราจะกดสีฟ้าตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะอัปเกรดกี่เลเวลนะครับแล้วก็ในแต่ละดาวเนี่ยมันจะมีตัวของเพดานเลเวลอยู่ด้วยเช่น5ดาวเนี่ยจะตันที่100อะไรอย่างนี้4ดาวจะตันที่80อะไรแบบนี้นะครับ วิธีการเพิ่มดาวนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ระบบ craft นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งการเพิ่มดาวของเกมนี้ง่ายมากครับคือถ้าเกิดผมจะอัพคนที่เป็น4ดาวเนี่ยก็คือต้องไปหาพวกไอเทมที่มันเป็น4ดาวเนี่ยมายัดให้ครบตามที่กำหนดนั่นเองแล้วไอ้พวกไอเทมพวกนี้ครับที่เป็นรูปไข่มังกรได้จากไหนมันก็ได้มาจากการฟาร์ม dungeon บอสไงจำได้ไหมที่ผมสู้กับบอสมังกรให้ดู dungeon นั่นแหละมันก็จะได้พวกนี้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถใช้ตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับก็คือยัดเข้าไปเลยมันใช้กี่ตัวนะก็ยัดยัดยัดเข้าไปแล้วกด craft ได้เลยแค่นี้แหละดาวก็จะขึ้นแล้วนะครับทีนี้กลับมาที่ตัวละครกันนะครับนอกจากการเพิ่มเลเวลเพิ่มดาวแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรด skill ได้ด้วยนะครับเห็นไหมเวลาอัปเกรด skill ก็ไปฟาร์มพวกหนังสือคัมภีร์มาก่อนก็แล้วกันครับแล้วก็ใช้ในการอัปเกรด skill ได้โดยมันจะสุ่มนะ กดปุ๊บมันก็จะสุ่มเลยครับว่าจะได้ skill อะไรเลเวลสูงขึ้นนะ แล้วก็อันต่อไปคืออุปกรณ์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมติดไว้ใช่ไหมว่าเกมนี้มันมีเซตของอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งเซตของเกมนี้คือให้ท่านผู้ชมใส่ 2 ชิ้น แค่นั้นแหละแล้วมันก็จะได้ผลของเซตเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นสายอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราจะได้ใส่ของให้ถูกเซต ซึ่งเซตเนี่ยมันมีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกโจมตี บวกป้องกัน บวก max HP บวกความเร็วโอกาส cri เห็นไหมครับ คือมันมีแบบ 12 สายตามที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเล่นไปหลังๆเนี่ยมันจะมีสายผสมด้วยนะครับ อย่างเช่นเลื่อนมาล่างๆเลยกันนี่เห็นไหมครับ เป็นสายผสมครับ บวก defense บวกต้านทานเอฟเฟกบวกชำนาญบวกแม่นยำเอฟเฟกอะไรเงี้ย จะมีแบบสายผสมอะไรแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าอุปกรณ์ของเกมนี้มีโคตรเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆ เท่านั้นไม่พอครับ เมื่อท่านผู้ชมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันตีบวกได้ด้วยนะ เราคลิกเข้าไปที่อุปกรณ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่าง มีคำสั่งเสริมพลังเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ ทุกการอัปเกรดจะเพิ่มความเก่งให้กับเราแล้วใช่ไหมครับ และก็ทุกๆ4เลเวลมันจะบวกตัวของความสามารถพิเศษด้วย มันก็จะสุ่มๆกันออกมาครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ และไอ้ status พวกนี้เนี่ยที่มันเป็น status รองนะ มันสุ่มด้วยนะ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องฟาร์มกันหนักนิดนึงครับเพื่อให้ได้ของที่มันตรงสายและก็ที่เราต้องการนั่นเองคำถามต่อมาคืออ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฮีโร่ตัวนี้มันสายอะไร เวลาที่เราคลิกเราก็จะเห็นแล้วแหละว่าตัวนี้เป็นสาย damage AOE มีความสามารถในการ debuff แล้วก็ควบคุมศัตรูด้วย ดูด้านขวาครับมันจะมี 3 สัญลักษณ์ครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่สายสนับสนุน ส่วนอันต่อมานี่คือจะเป็นธาตุใช่ไหมครับที่มันมี 4 ธาตุและอันสุดท้ายคือสายนั่นเองครับยิ่งท่านผู้ชมเนี่ยจัดสายเดียวกันลงไปในปาร์ตี้เยอะๆ มันก็จะรับโบนัสเพิ่มเติมนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วตั้งแต่การต่อสู้ใช่ไหมถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวละครที่เอามันอยู่สายเดียวกันนะอย่าลืมเอามาลงด้วยกันเยอะๆนะครับแล้วก็อ่านกันนิดนึงด้วยนะว่าแต่ละสายที่เราเล่นน่ะมันบวกความสามารถอะไรเพื่อเราจะได้จัดตัวจัดของให้มันถูกต้องนั่นเองเอาล่ะทีนี้เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยอัปเกรดตัวละครมาจนถึงเลเวล100แล้วนะครับมันจะมีอีก 4 คำสั่งอยู่ด้านล่างครับที่เกี่ยวข้องครับอันแรกคือการปลุกพลังครับมันคือการที่จะทำให้ท่านผู้ชมเลื่อนจาก 5 ดาวกลายเป็น 6 ดาวได้ครับอันนี้ขอเรียกว่า 6 ดาวไปก็แล้วกันนะแล้วเลเวลมันก็จะสูงขึ้นครับซึ่งการอัพดาวตรงนี้ก็จะเหมือนด้านนอกก็คือต้องเอาตัวละครที่มันมีดาวนะครับตามที่กำหนดแล้วก็ใส่ไปตามที่เขาต้องการเลยว่าใส่กี่ตัวนะครับแล้วเราก็สามารถปลุกพลังได้ครับความสามารถก็จะขึ้นสูงเลยนะครับแล้วก็ max level ก็จะสูงขึ้นด้วยครับแล้วถ้าเกิดอยากจะไปอัปเกรดเลเวลก็เหมือนเดิมคือตรงนี้เห็นไหมครับทีนี้พอเราปลุกพลังมาแล้วเนี่ยอีก 3 เมนูเนี่ยมันก็จะปลดล็อกขึ้นมาครับอันแรกคือเฉพาะตัวนะครับไอเฉพาะตัวเนี่ยคือจะเป็นไอเทมประจำตัวนั่นเองครับมันจะบวกความสามารถให้กับเราด้วยนะถ้าเกิดเราอัปเกรดมันนะครับเดี๋ยวลองอัปเกรดดูเลยก็แล้วกันเอาวัตถุดิบมาใส่นะครับ อันนี้แล้วกันเนาะเป็นสีม่วง แล้วก็กดอัปเกรดได้เลยครับ ก็ได้รับพวกอัตรา HP Attack Defense อย่างละ 10 นะครับ และก็ได้รับความสามารถเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นตัวไหนอย่าลืมอัปเกรดปลด limiter กันรัวๆครับ ส่วนต่อไปเป็นตาสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ก็คือเราสามารถเอาสัญลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้มาติดตั้งให้กับตัวละครได้ และท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณานิดนึงว่าจะเอาอะไรเข้าไปใส่ เพราะว่าดูดิ มันมีเป็น 10 10 สัญลักษณ์เลยนะครับ และตัวละครที่ผมกำลังโฟกัสอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นสายสนับสนุน ผมอาจจะมาดูสายสนับสนุนก่อนก็ได้ไงว่ามันบวกอะไรบ้างเห็นไหมอันนี้มีบวกโล่ มีเสริมพลังโล่ มีกำหนดลมหายใจ มานั่งดูได้เลยครับ มันมีระบบเยอะมาก ส่วนนั้นต่อไปเป็นออร่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เราฟาร์มหาทรัพยากรได้มาจากกิจกรรมประจำวันอีกแล้วครับ และก็มีออร่าเป็น 10 10 อันให้เราเลือกอีกแล้ว มาเลือกให้ดีกันละกันนะครับ พอเราเลือกได้แล้วกดเปิดใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วพอเราทำการติดตั้งออร่าแล้วนะครับ สามารถเสริมพลังให้กับมันได้ด้วยนะครับ ส่วนการเพิ่มความเก่งอื่นๆนะครับ จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนครับ ก็คือจะมีพรสวรรค์กับ Sanctuary นะครับ ไอพรสวรรค์ก็คือมันจะแยกตามสายตามตัวละครนะครับจำหินในขวาบนได้ไหม มันก็ไปฟาร์มมาจาก dungeon กิจกรรมประจำวันนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดให้สายไหนนะครับ เราก็เลือกสายนั้นก่อน ส่วนใน Sanctuary นะครับ อันนี้คือจะเป็นการอัปเกรดโดยที่เราเอาตัวละครที่มีการปลด limiter ขึ้น 6 ดาวไปแล้วครับ มาใส่ในสมุด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถดูด้านซ้ายได้นะครับ มันจะมีบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราเอาตัวละครมาใส่เสร็จปั๊บเนี่ย เราได้กี่แต้ม แล้วสะสมแต้มครบเท่าไหร่เนี่ย ก็จะบวกความสามารถ อันนี้คือบวกให้กับทุกตัวละครเลยนะ ทีนี้ตัวละครที่เราอัปเกรดไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วทำไงครับ มี 2 วิธี วิธีหนึ่งก็คือเราเนี่ยเอาไป craft ก็พูดง่ายคือเราเอาตัวที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบ แล้วตอนที่ทำการเลื่อนขั้นตัวละครอื่นไปแล้วครับ ตัวที่เราไม่ใช้แล้วตัวนั้นอ่ะ มันก็จะคืนทรัพยากรให้เรากลับมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือว่ามันจะมีคำสั่งการลดขั้นฮีโร่อยู่ด้านขวา เราจะรับฟรีได้ 1 อันนะครับ แล้วเราก็เลือกเลยว่าตัวไหนเราไม่เล่นแล้ว แล้วก็คลิก แล้วเราก็ใช้ตัวของน้ำยาเลื่อนขั้น และมันก็จะมีบอกครับว่ามันจะคืนทรัพยากรมาให้เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากหาเพิ่มนะครับ เราสามารถกดตัวบวกได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีบอกเห็นไหมว่าให้เราไปทำอะไร อย่างเช่นเนี่ยเคลียร์ด่านเนื้อเรื่อง2-10เราก็จะได้มา 1 อัน ให้ไปที่ร้านค้าก็สามารถที่จะกดไปได้เลยครับ มันก็จะมีขายอยู่เห็นไหมครับ อันละ 1,000 เนี่ย ส่วนที่น่าสนใจในเมืองของเราจะมี 2 อันนะครับ คือโรงตีเหล็กแล้วก็วิหารนะครับเอาโรงตีเหล็กไว้ทำอะไร คือโรงตีเหล็กเนี่ยเอาไว้ทำการ craft ของนั่นเองครับ จะต้องใช้ค้อนกับใช้แร่แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันได้จากอีเวนต์ซึ่งเดี๋ยวค่อยพาไปกันละกัน และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นวิหาร อันนี้คือเอาไว้ craft หรือว่าสร้างมาเป็นตัวละครเลยครับ แต่ละตัวคือแบบโหดๆทั้งนั้นครับ ก็จะใช้หินเจ้านี่ครับ ก็ drop จากอีเวนต์อยู่แล้ว แล้วไออีเวนต์ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไหน ให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาตรงนี้นี่ที่เป็นรูปค้อนเห็นไหมคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะมีกิจกรรมให้เราทำครับ ก็คือเราเนี่ยมาคลิกบริเวณช่องที่มันแบบสว่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อเราแตะเสร็จปั๊บเนี่ยจะได้รับ item ด้วย แล้วเราก็สะสมไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ มันก็จะได้รับพวกแร่พวกอะไรพวกนี้ไปใช้ในการเข้าร่วมกิจกรรม 2 อันเมื่อกี้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีการสะสมแต้มเวทมนต์ด้านขวาบนเห็นไหมซึ่งแต้มเวทมนต์พวกนี้เราสามารถนำมากดใช้ skill ได้นะเดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ให้ดูกันละกันกดเสร็จปั๊บมันมีให้เลือกเห็นไหมครับว่าเราจะลงช่องไหนนะครับแล้วเมื่อเรากดเสร็จปั๊บเห็นไหมมันจะมีบอกเลยครับว่าเราจะทำลายตรงไหนเห็นไหมครับและให้เรากดไปที่บริเวณนั้นอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีการทำลายเห็นไหมครับอันนี้ก็เลือกให้ดีแล้วกันก่อนที่จะทำลายครับจะได้ไม่เสียดายมานา ส่วนเสริมอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับก็คือจะมีนี่ครับส่งทำภารกิจนะครับอันนี้คือส่งตัวละครไปหาของนั่นแหละเราก็เลือก quest ก่อนเสร็จแล้วเราก็กดตัวจัดทัพด่วนเลยก็ได้มันก็จะเลือกที่เหมาะสมมาให้เลยแล้วก็กดส่งคนแค่นี้แหละแล้วก็รอจนกว่ามันจะไปหาของเสร็จเสร็จแล้วก็กดรับรางวัลได้เห็นไหมครับนั่นแหละแล้วมันมีระบบเลเวลด้วยนะคือยิ่งเลเวลสูงเนี่ยไอตัว quest ที่มัน refresh มาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเจอดาวสูงขึ้นนั่นแหละแล้วไอกิจกรรมนี้ทำได้ทั้งวันนะครับก็คือส่งคนไปรัวๆเลยยิ่งมีตัวละครเยอะก็ยิ่งได้เปรียบครับกิจกรรมนี้ โอเคส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือ setting นั่นเองครับจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปของเรานั่นเองครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อด้วยเกมนี้ไม่ได้บังคับตั้งชื่อนะถ้าอยากจะมาเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนที่นี่แล้วก็จะมีการตั้งค่าแอบตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะปรับกราฟิกแบบไหน FPS เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงการสลับเซิร์ฟเวอร์เพื่อบางทีมาเล่นคนละเซิร์ฟเวอร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วก็มีเรื่องของภาษาใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่ภาษาไทยก็มาปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใส่ item code ได้ที่เมนูป้อนรหัสแลกรางวัลด้านขวาล่างนี้ครับซึ่งโค้ดมันมีเยอะแยะแหละไปตามดูใน Facebook Fanpage ของเกมก็ได้ครับแต่ว่าโค้ดที่ผมจะให้คือนี่เลยครับ IM777 นะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับและเราก็ไปดูซิว่าเราได้อะไรมานะครับซึ่งมันจะอยู่ที่จดหมายนะครับก็ให้มาดูที่ตรงนี้นี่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 เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับนี่ครับเป็นไงครับได้เป็น 777 777 แล้วก็ตั๋วสำหรับการเปิดกาชาปอง10ก้อนไปเลยครับผม ก็เป็นว่าสำหรับเกม Infinite Magicraid นะฮะก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจแนวนี้แล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดไปได้เลยครับผม
Infinite Magicraid. Play to slay.